สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ สิ้นเดือนพฤษภาคม สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ วันนี้อยากจะมาขออัปเดตเร็วๆ เกี่ยวกับเรื่องค่า fee แบบใหม่ เรียกว่าค่า fee ของผู้ลี้ภัยนะคะนายจ้างหลายๆคนซึ่งจ้างคนงานไม่ว่าจะเป็น อี ทู หรือว่าไม่ว่าจะเป็นใบเขียว มันต้องใช้ฟอร์มชื่อว่า ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กับ ไอ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยื่นกับ ยู เอส ซี ไอ เอส นะคะ ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยเขาออกประกาศ มาวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ว่านายจ้างทั้งหลายแหละที่ต้องไฟล์ฟอร์มเนี้ยเราต้องการให้ไฟล์ฟอร์ม ให้ file fee เพิ่มด้วยเรียกว่า fee สำหรับผู้ลี้ภัย ทุกๆคนก็ตกใจมากเลย อ้าว ฉันไม่ได้ทำผู้ลี้ภัยมันเกี่ยวอะไร รัฐบาลเขาก็ออกมาอธิบายแบบนี้ค่ะ ในส่วนของผู้ลี้ภัยเนี่ยเวลาที่เขาไฟล์เรื่องเนี่ยเนื่องจากว่าเราเนี่ยช่วยเหลือคนเนอะช่วยเหลือเขาตกทุกข์ได้ยากเราต้องให้เขาลี้ภัยมาอยู่ประเทศอเมริกา เราไม่คิดค่า fee เขาเลย แต่ว่ากลายเป็นว่าแอปพลิเคชันของ Asylum หรือผู้ลี้ภัยเนี่ยมันเยอะมาก เขาต้องเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาใช้เจ้าหน้าที่รวมกันในการดูเคสทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเคสผู้ลี้ภัย เคสอื่นเคสใดนะคะเขาก็เลยออกมาบอกว่าเนี่ยเขาจะได้ให้คุณเนี่ยช่วยสะสมเงินเข้าไปหน่อย เขาอ่ะจะเอาเงินตรงนี้มาจ้างเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้น เคสการทำงานของคุณเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลูกจ้าง ไม่ว่าจะเป็นใบเขียวถาวร มันจะได้เร็วขึ้นนะคะ เอาล่ะ ไม่รู้แหละว่าเหตุผลนี้ดีหรือไม่ดี หรือว่าเรามีหน้าที่จำเป็นที่ต้องไปจ่าย fee ตรงนี้หรือเปล่า แต่เขาบอกแล้วว่าเราต้องจ่ายนะคะ ค่า fee เป็นยังไง ถ้านายจ้างเนี่ยมีลูกจ้างที่ทำงานเต็มเวลา สามสิบห้า ชั่วโมงต่ออาทิตย์ เกิน ยี่สิบห้า คน คุณจะต้องจ่ายค่าแอปพลิเคชันต่อหนึ่งแอปพลิเคชัน หกร้อย เหรียญ แต่ถ้าคุณมีพนักงาน ยี่สิบห้า คนหรือน้อยกว่าที่เป็น full time นะคะ คุณจะได้ลดราคาครึ่งหนึ่งเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นรัฐบาลเขาก็บอกว่าเนี่ยปัจจุบันเนี้ย ยู เอส ซี ไอ เอส เนี่ยเขาอยู่ได้นะ เพราะว่าเป็นค่า fee ของคุณ คุณรู้ไหมว่าค่า fee ที่คุณจ่ายเรามาเนี่ยมันเป็นมันเป็นรายได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของเขา อีก สี่เปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยได้มาจากรัฐบาล เพราะฉะนั้นถ้าเอ Asylum Application ผู้ลี้ภัย Application มันเข้ามาเยอะๆ เขาก็ต้องเอาเจ้าหน้าที่ไปดูส่วนนั้นด้วย ซึ่ง ในส่วนของ Asylum เขาเก็บเงินไม่ได้ เขาไม่ได้เก็บเงิน เขาก็เลยอยากจะผลักภาระมาให้ทางนายจ้างเนี่ยช่วยกันหน่อย เขาจะได้มีพนักงานเพิ่มขึ้น มาดูเคสให้คุณเร็วขึ้น แต่ว่าหลังจากที่มันเริ่มเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไร เริ่มโครงการนี้นะคะ ทางสำนักงานก็เห็นว่าแอปพลิเคชันของพวกที่ไม่ได้จ่ายแบบด่วนนะนะ มันก็เร็วขึ้นนิดหน่อยจริงๆ อย่างก่อนหน้านี้ใช้เวลาอย่างพวก อี ทู ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เนี่ย ถ้าไม่ทำแบบด่วนเนี่ยใช้เวลาประมาณ ห้าหก เดือนขึ้นไป ตอนนี้ก็ สองสาม เดือนเองนะคะ ก็หวังว่าเงินที่นายจ้างได้สะสมไปช่วยโปรแกรมผู้ลี้ภัยเนี่ย มันจะส่งผลให้เคสของเราเนี่ย ด่วนจริงๆ แล้วเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าพรีเมียม ซึ่งตอนนี้แพงมาก สองพันแปดร้อยห้า เหรียญนะคะ ก็วันนี้ฝากเรื่องโปรแกรม Asylum Filing Fee ไว้เท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ